น้องนุ แล้วนุเป็นใครนุเป็นน้องชายแนท ใช่ไหมครับนุเป็นน้องชายแนทซึ่งผมเป็นเพื่อนนุ่น การทำงานอ่ะทุกคนต้องรู้ว่าผมอ่ะมีหน้าที่เป็นผู้กำกับ ใช่ไม่ต้องมาชมผมไม่ต้องมาชมผมแล้วด่าน้องผมเพราะว่าถ้าคุณชมผม แล้วด่าน้องผมผมจะด่าคุณ ให้คุณชมผมผมก็จะด่าคุณเพราะว่าอะไรเพราะคุณด่าน้องผม น้องผมอ่ะใครก็แตะไม่ได้นะ คุณอย่าลืมแล้วบางคนอ่ะ วันนั้นที่เกิดการคือที่ผมไปเนี่ยที่คนเอารูปมาลงผมไปถ่ายโปรเจกต์ก็คือไปถ่ายโปรเจกต์ cover เพลง ผมไปถ่ายโปรเจกต์ cover เพลง เข้าใจไหมครับผมไปถ่ายโปรเจกต์ cover เพลงก็ไปบอกว่าไปเป็นเพลง MV ให้นุ่นเหรอคะทำไมนุไม่ไปนุเขาไปครับนุเขาอยู่อยุธยาอยู่กับนุ่น นุอ่ะเขาใกล้นุ่นมากกับมากมากมากอยู่แล้วเขาอยู่ด้วยกันทุกวัน ผมเกี้ยวกับน้องผมอ่ะผมเกี้ยวกับน้องสะใภ้ผมอ่ะผมจับแขนอ่ะผมไม่ได้จับอย่างนี้นะทุกคนผมจับแบบนี้ครับนี่ นี่คือการให้เกียรติผมให้เกียรติที่สุดแต่ทำไมจะต้องมาชมผมแล้วว่าน้องผม ผมไม่โอเค ถ้าผมพูดวันนี้แล้วคุณที่ตามชื่นชอบในผลงานของผมกับการที่ผมเล่นคู่กับนุ่น ถ้าผมพูดในวันนี้แล้วถ้าคุณไม่โอเค เพราะว่าคุณเป็นคนจับจิ้นถ้าคุณไม่โอเคก็แล้วแต่คุณเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าคุณว่าน้องผม เข้าใจไหมครับ ผมไม่โอเค ผมไม่โอเคนั่นคืออะไรทำไมมันแปลกตรงที่ว่าทำไมคนเราเขาเป็นครอบครัวกันน่ะ ผมเป็นพี่ชายนุ นุเป็นแฟนนุ่น ทำไมคนเราเป็นครอบครัวกันทำไมจะต้องมีคำพูดว่า คนนี้เหมาะกว่าคนนี้สมควรกว่าเนี่ยและอันเนี้ย เดี๋ยวผมเห็นจ่าๆเลยไม่รู้เขาลบน่าจะไม่ลบหรอก เนี่ย น่าให้คู่นี้แต่งงานกันสมกันดีน่ารัก ครอบครัวคุณเป็นยังไงอ่ะ ครับผมพูดจริงครอบครัวคุณเป็นคนยังไง หรือว่าครอบครัวของคุณจะต้องบอกว่า ถ้าน้อง มีแฟนถ้าพี่เหมาะกว่าก็คือต้องเปลี่ยน มึงบ้าเปล่า จริง อันนี้พูดเลยมึงบ้าเปล่าครอบครัวเป็นยังไงอะ ครอบครัวคุณปกติเปล่า แล้วแซวอะไรกันอ่ะให้เกียรติเขาด้วย ครอบครัวใครจะเป็นยังไงไม่รู้แต่ครอบครัวผมเป็นอย่างนี้ครอบครัวผมนั่นคือการให้ความสำคัญซึ่งกันและกันการให้ความสำคัญซึ่งกันและกัน มันถูกต้องที่สุด นุ่นคือน้องสะใภ้ผมครอบครัวผมทำงานกันเป็นครอบครัวและผมอยู่ด้วยกันผมอยู่ด้วยกันผมอยู่กันด้วยความรัก นะครับ ผมอยู่กันด้วยความรักผมไปทำงานให้นุ่นน่ะทุกวันนี้ผมทำงานให้นุ่นผมมีตำแหน่งเป็นผู้กำกับ และผมได้ทำงานเพราะว่าอะไรเพราะพี่วุ่นเป็นคนเปิดโอกาสนุ่นเป็นคนเปิดโอกาสเหนือเนตรเรคคอร์ดเป็นคนเปิดโอกาสให้ผมได้ไปถ่าย MV ได้ไปถ่าย cover เพลงในวันนั้นเพื่อเป็นการสร้างชื่อเสียงให้ขึ้นไปอีก ผมขอบคุณเขา ผมขอบคุณเขาและทำไมจะต้องไปจับว่าเอ้าเนี่ยไปถ่าย MV คู่กันน้องผมเขาอยู่ใกล้กันยิ่งกว่านี้อีก ป่วยจิตลองมาดูหน้างานมาดูดิเขาอยู่ด้วยกันทุกวันน่ะ ยังไม่ชัดเจนพออีกเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้องอันนี้เอาให้มันดีๆอูบล็อกเลยมึงเขียนอะไรเนี่ย เอานะผมรัก ผมรัก ผมรักนุ ผมรักนุ่น เพราะว่าเขาสองคนคือครอบครัวของผม ทุกวันนี้ผมสามารถทำทั้งพ่อและแม่ไม่ว่าจะเป็นบ้านผม พ่อแม่นุ นุ่นพ่อสอนรัก ครอบครัวของพ่อสอนรักผมรักและผมให้การปกป้องแล้วก็ให้การดูแล และผมพร้อมที่จะทำทุกอย่างให้เขาด้วยใจแล้วก็ความรู้สึกลึกๆที่ผมอยากจะทำให้ แต่สิ่งที่มันทำออกไป เราแสดงถึงความรักที่ครอบครัวเรามีต่อกัน และทุกอย่างมันไม่มีอะไรแอบแฝง เพราะฉะนั้นอย่ามาสร้างแอคปั่นอย่ามาจิ้นอย่ามาจิ้นมั่วซั่วคู่จิ้นผมก็มี ถ้าพูดกันตามภาษาตรงๆนั่นคือคู่จิ้นนุนุ่น แนทออย เจมติก คือทุกคนต่างมีคู่จิ้นเป็นของตัวเองถ้าไม่ชอบคู่จิ้นของผม ก็ไม่ต้องจิ้นผมกับใคร นี่มันคือครอบครัวผมครับคุณนี่มันคือครอบครัวของผม นะครับนี่คือครอบครัวของผมและถ้าคุณจะชื่นชมผมและด่าน้องผมผมก็จะด่าคุณเพราะว่าคุณด่าน้องผม มันใช่กระตังมันคือคู่ของมันคือพื้นที่ของพี่ แล้วนุนุ่นเขาคือพื้นที่ของเขาแล้วเขาเป็นพื้นที่ที่ใหญ่มากแล้วพี่ก็ สนุกสนานพี่ก็โอเค ถูกต้องไหมครับพี่ก็โอเคแล้วพี่ก็รู้สึกว่าพี่มีความสุขที่เห็นน้องพี่รักกัน ผมเนี่ยผมเขียนเลยผมเขียนจากใจเลยว่าสตินะครับสติพี่แนทพี่ชายนุ นุแฟนนุ่นนุ่นแฟนนุ แนทเพื่อนนุ่น ไม่หมุนเสานะครับ ผมอยากมีหลาน ผมอยากมีหลาน มันตลก มันตลก ถ้าไม่ชอบ ถ้าไม่ชอบ ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไง เพราะว่าผมไม่ชอบอะไรอย่างนี้ ผมไม่ชอบกับการที่มาว่าน้องผม แต่ชมพี่ชาย และจับพี่ชายไปจิ้นกับแฟนน้อง มันได้เหรอ บ้านคุณเป็นยังไงอะ ชัดเจนยิ่งกว่าใช้จานดาวเทียม ถูกต้องไหม ใช่ คู่นุ่นเขาชัดเจนมาก คือเข้าใจความหมายป่ะ คือแบบว่า ผมต้องออกพูดบ้าง เพราะว่าอะไรป่ะ ตอนแรกผมเลือกจะไม่พูด เพราะผมต้องแบบ เอ้ย นุนุ่น พี่แน็กควรพูดไหม เราก็รอดูให้มันแบบว่า ให้มันมีอะไรที่มันแบบว่า ที่มันมากขึ้นหน่อย ที่มันมากขึ้นหน่อย ที่มันรุนแรงขึ้นหน่อย แต่พอถ้าวันหนึ่งแน็กไปพูดอ่ะ มันจะกลายเป็นว่า มึงชอบใช่ไหมเนี่ย ที่มึงไม่พูดเนี่ย ไม่พูดอะไรเนี่ย มึงชอบใช่ไหม เข้าใจป่ะ เรากลัวคนคิดอย่างงี้ว่า มึงชอบใช่ไหม ที่มึงไม่พูดอะไรเลยเนี่ย ไม่ชอบเข้าไปไกลๆครับ ไม่ชอบเข้าไปไกลๆ ไปไกลเลย ถูกต้องพี่หนึ่ง ผมอะทำหน้าที่ของผมนั่นคือ ผมเป็นพี่ชายที่ดีที่สุด และผมรักครอบครัวผม ผมปล่อยผ่านไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าอะไรครับ มันเยอะไปแล้ว ใช่ครับ ถูก แล้วบอยนะ ให้ปั่นยังไงก็ไม่แตกแยก แต่ในณวันนี้ ผมขอพูดตรงนี้เลยนะครับ ในณวันนี้นะครับ ผมขอพูดตรงนี้เลย ผมจะทำทุกอย่าง เพื่อ ผมจะทำทุกอย่างเพื่อครอบครัวบ้านบารมี ผมจะทำทุกอย่าง ผมพูดชัดเจนนะ ผมจะทำทุกอย่างเพื่อครอบครัวบ้านบารมี ผมจะทำทุกอย่างเพื่อครอบครัวบ้านเพชรวิเชียร ผมจะทำทุกอย่างเพื่อนุเพื่อนุ่น ไม่ว่าเขาสองคนจะต้องการอะไร สองบ้านนี้ต้องการอะไร ถ้าผมทำให้ ผมจะทำ แต่ ผมทำเพราะว่าผมเป็นพี่ชายผม และผมเป็นพี่ชาย ผมเป็นพี่ชายของน้องผม ผมเป็นพี่ชายนุ ผมเป็น เพื่อน กับคนที่จะเป็นน้องสะใภ้ผมในอนาคต หยุดนะครับ ใครที่มี เขาเรียกว่าอะไรอะ ที่มีแอคปั่นอะหยุดนะ ผมพูดขนาดนี้แล้วนะ ผมไม่รู้หรอกว่าที่ผมพูดออกไปอ่ะ คนจะเข้าใจผมแบบ 100% หรือว่าเข้าใจแบบ 50% แต่ผมทำบนความถูกต้อง นั่นคือให้คุณจะจิ้นหรือว่าคุณจะชื่นชอบผม แต่ถ้าคุณด่าน้องผม ผมก็ด่าคุณ และผมก็จะไม่โอเคด้วย ชัดเจนเนาะ